ฝุ่น PM สองจุดห้า ครับ หน้าหนาวมาพร้อมกับฝุ่นเลยนะครับ จะมาคุยกันว่ามันมีสารอาหารอะไรบ้างที่จะช่วยให้เราเนี่ยรอดพ้นจากพิษภัยของ PM สองจุดห้า ครับ สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง ฝุ่น PM สองจุดห้า ครับ เพราะว่าช่วงนี้ PM สองจุดห้า แบบพีคมากๆเลยนะครับ ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วก็หน้าหนาวมาพร้อมกับฝุ่นเลยนะครับ จะมาคุยกันว่ามันมีสารอาหารอะไรบ้างที่จะช่วยให้เราเนี่ยรอดพ้นจากพิษภัยของ PM สองจุดห้า ครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ขอบคุณครับขออนุญาตสรุปนะครับ เจ็ด สารอาหารที่ทำให้ท่านนะครับรอดพ้นจากภัยร้ายฝุ่นจิ๋ว PM สองจุดห้า ครับ มาดูที่สารอาหารตัวแรกครับ นั่นคือตัววิตามิน A และเบต้าแคโรทีนครับ กลุ่มพวกนี้ครับเป็นวิตามินที่สุดยอดมากๆนะครับ พบในไหนแครอทตำลึงผักบุ้ง ฟักทองมะม่วงมะละกอนะครับ พวกนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ไม่เพียงที่จะเพิ่มภูมิเมื่อเราโดน PM สองจุดห้า ยังจะช่วยให้ผิวพรรณเราสดใสหน้าตาเราเปล่งปลั่งตาเราใสปิ๊งนะครับเป็นเขาเรียกว่าสารอาหารชะลอวัยชนิดหนึ่งเลย ทานง่ายหาง่ายนะครับ มีเทคนิคอีกนิดนึงถ้าอยากได้เบต้าแคโรทีนมากนะครับ ที่ในมะเขือเทศนะครับ หรือว่าในแครอทนะครับ เอาไปต้มจนสุกหรือบดจนละเอียดก็จะได้สารพวกนี้เพิ่มมากขึ้นหลายเท่าเลยทีเดียว มาต่อกันที่สารอาหารตัวที่สองครับ นั่นคือวิตามินซีครับ วิตามินซีช่วยลดความเสียหายของ ดี เอ็น เอ เพิ่มภูมิคุ้มกันป้องกันภูมิแพ้ต่างๆที่เกิดจาก PM สองจุดห้า ครับ อยู่ในไหนครับผลไม้รสเปรี้ยว ใครไม่ชอบรสเปรี้ยว แนะนำฝรั่งครับ แคลอรี่น้อยนะครับ น้ำตาลต่ำแต่วิตามินซีสูงปรี๊ดเลยนะครับ มาต่อกันที่สารอาหารตัวที่สามบ้างครับ นั่นคือวิตามิน E ครับ ตัววิตามิน E พบในอาหารไขมันสูงนะครับ แนะนำเป็นไขมันชนิดดีนะครับ ไม่ใช่หมูสามชั้น ไขมันชนิดดีมีในไหนบ้าง มีในถั่วต่างๆนะครับ จะถั่วอะไรก็เอาตามสะดวกนะครับ แต่ว่าอยากให้เป็นอบเฉยๆ อย่าไปใส่เกลือมันเค็มมากไปนะครับ แล้วก็ธัญพืชต่างๆ พวกเมล็ดฟักทองอะไรเงี้ยก็ทานได้ พวกไข่แดงนะครับ ไข่ อ่า พวกไข่เนี่ยก็แนะนำให้ต้มทานก็จะได้พวกวิตามิน E ที่ดีเลยทีเดียว มาต่อกันที่สารอาหารชนิดที่สี่ครับ นั่นคือกลุ่มวิตามิน B โดยเฉพาะ บี หก บี เก้า บี สิบสอง พวกนี้ครับจะทำให้สารโฮโมซิสเทอีนในเลือดลดลง อีตัวฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยมันทำให้สารตัวนี้มันเพิ่มขึ้นในเลือด และสารตัวนี้ทำให้หัวใจและหลอดเลือดของท่านเนี่ยเกิดการตีบตันได้นะครับทำให้หัวใจขาดเลือดเฉียบพลันได้ เพราะฉะนั้นต้องทานเยอะๆครับ เพื่อป้องกันหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน มาดูกันที่สารอาหารตัวที่ห้าบ้างครับ นั่นคือโอเมก้าทรีนั่นเองครับ ตัวโอเมก้าทรีนั้นก็อยู่ในปลาทะเลลึกนะครับ หรือปลาน้ำจืดก็ได้แต่ต้องมีไขมันสูงนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็พวกอะโวคาโด นะครับในพวกถั่วต่างๆนะครับก็ถือว่ามีโอเมก้าสามสูงนะครับเป็นสารอาหารที่ดีมากๆและนี่ก็คือสารอาหารตัวที่ห้านั่นเองครับมาต่อกันที่สารอาหารตัวที่หกกันบ้างครับนั่นก็คือสารอาหารที่ชื่อว่าซัลโฟลาเฟนนะครับสารพวกนี้พบมากในไหนครับในบรอกโคลีในกะหล่ำนะครับชื่ออาจจะฟังยากแต่หาทานง่ายครับทั้งบรอกโคลีและกะหล่ำเนี่ยนะครับมีสารตัวนี้อยู่สูงสารตัวนี้สามารถกำจัดสารพิษต้านมะเร็งได้บางชนิดนะครับมีการวิจัยว่าสารกลุ่มนี้ถ้าได้รับเข้าในร่างกายในปริมาณที่เหมาะสมสามารถที่จะลดพิษภัยของ PM สองจุดห้า ได้อย่างดีทีเดียวครับสารเจ้าซัลโฟลาเฟนยังไม่พอครับบรอกโคลีและกะหล่ำยังมีคุณประโยชน์อีกมากมายครับลองทานกันดูครับผมมาต่อกันที่สารอาหารตัวสุดท้ายสารอาหารตัวที่เจ็ดนั่นก็คือสารอาหารที่เรียกว่าเบต้ากลูแคนนั่นเองครับตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยพบมากในเห็ดครับซึ่งเป็นเห็ดของญี่ปุ่นครับมีชื่ออะไรบ้างเช่นยามาบุชิตาเกะชิตาเกะไมตาเกะมัตสึทาเกะอะไรเกะๆทั้งหลายอะนะครับก็จะมีสารนี้อยู่เยอะสารนี้ช่วยอะไรได้บ้างครับก็เสริมภูมิคุ้มกันต่างๆช่วยกำจัดไวรัสต่างๆช่วยลดไขมันได้ด้วยนะครับเพราะว่าสารตัวนี้เนี่ยเป็นใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำแถมยังลดความเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยสุดยอดจริงๆครับและนี่คือเจ็ดสารอาหารที่จะช่วยทำให้ท่านรอดพ้นจากพิษภัย PM สองจุดห้า ครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท๊อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่าเจ็ดสิบล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ